จัดงานและพนักงาน
อ่าเพลงต่อไปเพลงอะไรคะชวนน้องแต่งงาน
โอ้
ร้องเพลงละ
นี่น้องนี่คนชื่อน้อง
ชวนน้องแต่งงาน
อ่าเต้นหน่อยเต้นชวนคนมาพอดีมาเลย
เดี๋ยว
เออเต้นได้
คุณแม่คะเพลงนี้แล้วก็แล้วก็ไงล่องนะ
ชวนน้องแต่งงาน
ขอชื่อน้องพอดีในถ่ายวิดีโออยู่ไม่เป็นไรเต้นโชว์คน เต้นในคนดูเลย
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เด็ก
จะอยู่อีกนานเท่าไหร
เอาละ ความเศร้าไว้เล่าใจเอาไว้ว่าใจเล่าดา ก็แค่เกินกา
เนี่ยแย่
รอย่าเป็นกาลอยท่า จะมาเมียงมองแต่ใต้ตาอ่อนจะลาย้อนยาย แต่งงานเถิดน้องอย่าโมแต่มองข้ามผ่านไปไปยมมาบาลไม่ต้องสารขึ้นสวรรค์เลยหนอ ทำไมน้องไม่แต่งงาน เออตาลคนหล่อ รูปร่างของพี่ ดีพอ แต่เนาะแต่งงานกันเสียงมาจากเครื่องไฟด้านหลังนะครับ เสียงแบบนี้ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์ว่าเขาเขาร้องกันเองมันจะไม่มีลิขสิทธิ์ พอได้เยอะเต้นไปเราก็ถือโอกาสเต้นด้วย แอบเต้นได้คลิปหลายคลิปแล้วกันเต้นเต้น ไม่มีคน มีผัวอยู่แล้ว ไร ความเศร้าไว้ได้ใหญ่
เนี่ย เป็นยายทางนี้ก็ดอก
ท่าเรือท่าเรือ
ดอกมันสวย ไอ้พุ่มและดอกทวิทัศน์ราตรีทวิ
เดี๋ยวมัวแต่มองข้ามเออทำเป็นไม้ทำเป็นไม้ทำทำเป็นไม้ ทำเป็นมานเออแต่ต้องทำเป็นไม้ทำเป็นไม้
อะไรนะ
ตะวันเธอหนอ น้องไม่แต่งงาน
อู้ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ
คนรอ
ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย
รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดหนอมาแต่งงานกัน ล้านวิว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  ทำไมถึงได้ล้านวิวคะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เพลงนี้คุณแม่ขอเพลงไงง่องนะคะ